ตอนที่สามร้อยแปดสิบไม่ชอบโรงเรียนเล็ก ปกติโรงเรียนประถมศึกษาที่ได้รับบริจาคจะตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาที่ห่างไกลและยากจนเพราะประชากรมีไม่มากและขนาดของโรงเรียนไม่ใหญ่นัก ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โรงเรียนประถมศึกษาทั่วไปไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นใดนอกจากห้องเรียนสนามเด็กเล่นโต๊ะและเก้าอี้ดังนั้นการบริจาคโรงเรียนประถมศึกษาในพื้นที่ภูเขาจึงไม่ต้องใช้เงินมากนัก หลังจากหารือกับผู้อำนวยการหลันหงแล้วรองนายกเทศมนตรีถังได้ตัดสินใจว่าจะให้เจียงเสี่ยวไปสร้างโรงเรียนประถมที่เขตเหล่าเหอโค เหล่าเหอโคเป็นเขตการปกครองระดับตำบลที่อยู่ห่างจากเมืองชิงโจวมากที่สุด ปัจจุบันโรงเรียนประถมกลางที่นั่นมีนักเรียนเพียงแค่ร้อยกว่าคนเท่านั้นอัตราการลงทะเบียนเรียนสำหรับเด็กวัยเรียนต่ำมาก โรงเรียนประถมศึกษากลางเหล่าเหอโคถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และมันควรจะสร้างใหม่มานานแล้ว หลังจากที่รองนายกเทศมนตรีถังบอกกับเจียงเสี่ยวไปเกี่ยวกับสถานการณ์ในเหล่าเหอโคเขาก็กล่าวว่าคุณเจียงสร้างโรงเรียนประถมแห่งใหม่ในเหล่าเหอโคแล้วกัน โดยแต่ละชั้นจะมีชั้นเรียนสองห้องเรียนแต่ละห้องเรียนมีนักเรียนสี่สิบคนมีระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกและขนาดโรงเรียนเพียงพอที่จะรองรับนักเรียนได้หกร้อยคน จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในการสร้างโรงเรียนสามารถสร้างได้ด้วยเงินประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวน เจียงเสี่ยวไปครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าระดับชั้นหนึ่งมีเพียงสองห้องเรียนเท่านั้นมันจะพอหรือครับ หลันหงกล่าวว่านอกเหนือจากโรงเรียนประถมศึกษากลางในแต่ละเมืองแล้วโดยทั่วไปทุกหมู่บ้านยังมีโรงเรียนประถมศึกษาในพื้นที่ชนบทชาวบ้านมักส่งลูกหลานไปโรงเรียนใกล้เคียงมีผู้ปกครองไม่มากที่เลือกไปโรงเรียนประถมศึกษากลางเราได้กำหนดจำนวนคนในชั้นเรียนไว้ที่สี่สิบคนต่อห้องซึ่งถือว่าเยอะมากแล้ว หลังจากสร้างโรงเรียนใหม่แล้วเราจะขอตรวจสอบอัตราการลงทะเบียนและดูว่าชั้นเรียนหนึ่งจะมีนักเรียนมากถึงสามสิบคนหรือไม่ หากไม่มีนักเรียนได้ตามจำนวนที่เราคาดการเราก็สามารถเปิดได้เพียงชั้นเรียนเดียวเท่านั้น เจียงเสี่ยวไปคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และสถานการณ์นี้ก็เป็นจริงเช่นกัน ในอนาคตโรงเรียนประถมศึกษาในหมู่บ้านต่างๆได้ปิดตัวเองชาวบ้านจะส่งเด็กๆไปโรงเรียนประถมศึกษากลางในชนบทเกือบถึงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จึงจะกลายเป็นกระแสหลักอย่างไรก็ตามแม้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านหลายแห่งก็ยังคงรักษาโรงเรียนขนาดเล็กไว้ เขตเหล่าเหอโคมีประชากรน้อยการสร้างโรงเรียนที่มีนักเรียนหกร้อยคนสามารถคงอยู่ได้นานหลายทศวรรษ เปลี่ยนสถานที่ได้ไหมผมอยากจะบริจาคโรงเรียนที่ใหญ่กว่านี้เจียงเสี่ยวไปถามอย่างเชิง ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกไปทุกคนก็มองเขาด้วยความประหลาดใจ โดยเฉพาะเฉินหยวนเฉาเขาตกตะลึงและไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เขาได้ยิน นี่นายสร้างโรงเรียนบริจาคให้เขาเลยนะทำไมยังมาติว่าขนาดโรงเรียนเล็กไปล่ะ ต้องสร้างโรงเรียนใหญ่ๆบริจาคให้ถึงจะมีความสุขงั้นหรือ เขาจะไปรู้ได้อย่างไรว่าเจียงเสี่ยวไปต้องการสร้างโรงเรียนประถมที่ใต้ภูเขาฉีเฟิงเพื่อให้ลูกสาวของเขาได้เรียนสะดวกยิ่งขึ้นในอนาคต ไม่มีใครกำหนดว่าการสร้างโรงเรียนประถมจะต้องบริจาคให้กับพื้นที่ยากจนเท่านั้น หลันหงมองไปที่เจียงเสี่ยวไปและพูดว่าฉันรู้สึกได้ถึงความใจกว้างของคุณเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์โรงเรียนในปัจจุบันในเมืองของเราเหล่าเหอโคคือพื้นที่ที่ต้องการโรงเรียนประถมแห่งใหม่ที่สุด รองนายกเทศมนตรีถังกล่าวว่าคุณเจียงยินดีที่จะบริจาคโรงเรียนที่ใหญ่กว่านี้แน่นอนว่าเรารู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งแต่ตอนนี้เป็นดังที่ผู้อำนวยการหลันกล่าวว่าโรงเรียนประถมศึกษากลางเหล่าเหอโคกำลังมีความจำเป็นเร่งด่วนในการฟื้นฟู ดังนั้นเรามาสร้างโรงเรียนบริจาคในเขตเหล่าเหอโคดีกว่า เจียงเสี่ยวไปพูดไม่ออกจริงๆนี่แตกต่างจากที่เขาคิดเล็กน้อย เขาคิดในใจว่าเขาจะโน้มน้าวรองนายกเทศมนตรีถังและผู้อำนวยการหลันเลือกโรงเรียนที่เขาบริจาคได้ที่ตีนเขาภูเขาชีเฟิงได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงไม่ได้พูดอะไรมากในตอนนี้